โอ้โห บีบหัวใจมาก อันดับตามก้นมาแล้วน้องสองหนีไป สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun อีกนิดเดียวเองอะทุกคน คลิปนี้พี่โจมีผลการแข่งขันลีกเกาหลีมาฝากนะคะ เมื่อวานนี้ แล้วก็พี่โจมีข่าวดีข่าวว้าวสำหรับสองสาวไทยที่ได้รับการคัดเลือกในจาก SV ลีกญี่ปุ่นให้เล่น All Star ว้าวว้าวว้าวจะเป็นใครนั้น แฟนๆและ FC ลองทายจีและระเบิดศึกมาดามหลุยไทยแลนด์ลีกบ้านเราวันนี้หวั่นใจมากๆ จะมีคนเข้าไปดูหรือเปล่า กัปตันกิฟบอก โอ้ไม่ใช่กัปตันกิฟ head coach กัปตันใหญ่ทีมสุพรีมโค้ชกิฟบอก มีทั้งข้อดีข้อเสีย ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละ1ไลค์1ติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จึ๊บ เราไปกันที่ผลการแข่งขันของน้องสองเมื่อวานก่อนเลยนะคะทุกคน 21 พฤศจิกา ทีมของน้องสองฮุนไดฮิลสเตทนะปะทะเดือดกับทีมของพ่อใหญ่คิม IBK โอ้โห สู้กันแบบสูสีมากๆเลยฮุนไดเนี่ยปิดไม่ลงทุกคน baby แพ้ไป 2-3 เซตสกอร์ 25-21 25-27 13-25 25-15 แล้วก็ 13-15 โอ้ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ โอ้ยบ้าบอ คือพี่โจเนี่ยอยากจะให้ชนะมากๆเลยอะอยากชนะ IBK มากเป็นพิเศษ ส่วนตัวนะคะ ก็จบเกมฝั่ง IBK นะ ก็โอ้วิกตอเรียก็ทำคะแนนบุ้มๆเลยนะทำไปจัดหนักจัดเต็ม 32 แต้ม ฝั่งเราฮุนไดแม่ย่าโมมาก็ทำไป 26 แต้ม จียุน 18 ไฮโยจิน 15 ดายอน 7 น้องสองของเราทำไป 6 แต้มนะคะ แล้วก็หลังๆมาเนี่ยสังเกตจากในเกมเนี่ยนะ น้องสองของพวกเราเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นลิฟตัวที่ 2 โค้ชพ่อคังเนี่ยนะคะฮุนไดเนี่ยจะให้ลูกเราไปขุดซะส่วนใหญ่อะนะ อ่ะอันดับของ IBK นะคะก็ตามมาติดๆนะ จบเกมนี้ฮุนไดก็เป็นอันดับ 2 นะคะ เหมือนเดิม IBK ก็กระดึบขึ้นมาเป็นอันดับที่ 3 นะคะ อันดับ 1 ก็ยังคงเป็นฮึงกุ๊กพิงสไปเดอร์ของเฮียคิมนั่นเอง ตามกันต่อค่ะฮุนไดเนี่ยต้องหนีแล้วนะน้องสอง แมตช์หน้าเจอกับเฮียคิมด้วยบ่าย 2 วันที่ 24 พฤศจิกายน ก็แฟนๆและ FC ก็ติดตามแล้วก็ช่วยเชียร์กันหน่อยนะครับ เราไปต่อกันที่รายการใหญ่ของญี่ปุ่น SV League ลีกญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นลีก All Star ด้วย เขาก็จะแบบคัดเลือกเอาแบบตัวเต็งตัวตึงเน่ๆตัวเด่นของแต่ละทีมเนี่ยนะมานะคะ ผู้เล่นเนี่ยก็ถูกคัดเลือกเรียบร้อยแล้วด้วย และแล้วสองสาวไทยของเรานะก็ so hot ได้รับคัดเลือกได้แก่แฟนๆไทยถูกไหมอ่ะ น้องบุมบิมและน้องแนนของเรานั่นเองนะคะ น้องบุมบิมจากฮิเมจินะ น้องแนนจาก PFU Blue Cat นะคะ ก็ได้รับเลือกเข้าไปเล่นในรายการนี้ จะแข่งกันนู่นเลยทุกคน 25 ถึง 26 มกราปีหน้านู้น แต่ก็ได้รับเลือกแล้วไม่เป็นไร ที่สนามของ Blue Cat Arena นะคะ รอชมรอเชียร์กันได้เลยจ้า อันดับแรกเนี่ยเชียร์เสาร์อาทิตย์นี้ก่อนนะทุกคน เดือดแน่ๆนะคะ สาวไทยลงทุกคน และสาวไทยก็เจอกันเองถึง 2 คู่ด้วย มากันที่บ้านเราเปิดลีกแล้วทุกคน ในขณะที่พี่โจกำลังอัดคลิปอยู่นั้น ก็ใกล้จะถึงระเบิดศึก เปิดลีกบิ๊กบึ้มวันนี้เลยนะคะสำหรับมาดามหลุยวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2024-25 ง่ายๆสั้นๆ โค้ชกิฟบอก ข้อดีข้อเสีย ตัวดังวอลเลย์บอลหญิงไทยที่ไปลุยลีกนอกเนี่ยบอกเกือบหมดเลยนะคะ เปิดอกเลย ยันต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสไหนๆก่อนจะเปิดฉากกันในวันนี้นะคะวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกมาดามหลุยฤดูกาลนี้นะ 22 พฤศจิกายน 67 นี้เลย ถึง 9 มีนาคม 68 ปีหน้า ซีซั่นนี้นักกีฬาวอลเลย์บอลของพวกเราก็ออกไปลุยลีกนอกกันเยอะมาก ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแฮะ ขายดีแปลว่าดี ก็คือถ้าจะอ้างอิงจาก 25 รายชื่อที่เตรียมลุย VNL Nation League 2024 ที่ผ่านมานะคะ ก็จะเหลือนักกีฬาอยู่แค่ประมาณ 8 คนนะคะ ที่ยังเล่นอยู่ในไทยแลนด์ลีกนะ ล่าสุด Head Coach Supreme โค้ชกิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์ Head Coach Supreme ชลบุรี E-Tech นะ ก็ออกมายอมรับว่า ตัวดังๆทีมชาติไทยเนี่ยที่ออกไปเล่นแบบลีกนอกกันเยอะๆนี่แหละ ที่ทำให้ไม่มีตัวดังเรียกคนดู เอะโออะไรยังไง ตัวดังเรียกคนดู ถ้ามีตัวดังจะไปดูกันว่างั้น แต่นี่คือโอกาสที่จะให้พวกเขาได้ออกไปแบบขัดเกลาฝีมือเน่ๆแล้วก็เป็นโอกาสของดาวรุ่งดวงใหม่ๆ ด้วยที่จะมีโอกาสลงเล่น แล้วก็มีเวทีให้ได้เฉิดฉาย อันนี้พี่โจก็เห็นด้วยนะ ใช่เลยน้องกิฟโจเห็นด้วยอย่างยิ่ง แฟนๆและ FC คิดเห็นเป็นเช่นไร โค้ชกิฟของเราก็ยังบอกอีกว่า ปีนี้นะทุกคนทีมชาติไทยไปเล่นทำไมต้องแหบ ปีนี้นะทุกคนตัวหลักทีมชาติไทยไปเล่นต่างประเทศหลายคน กิฟก็มองว่ามีทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อเสียก็คือตัวที่จะดูดคนดูก็ไปเล่นต่างประเทศกันหมด แต่กิฟมองว่าเราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ตัวหลักๆที่ไปเล่นลีกต่างประเทศก็ได้ออกไปขัดเกลาฝีมือของเขา น้องๆที่ไทยก็มีโอกาสโชว์ฝีมือมากยิ่งขึ้น ดาวรุ่งก็จะมีโอกาสได้ลงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ถ้าตัวหลักอยู่ที่ไทยหมดเนี่ยเด็กเหล่านี้ก็จะไม่มีเวทีให้เล่น อย่างสุพรีมของเราเนี่ยพี่แป้นปิยนุชก็ไปเล่นต่างประเทศ ก็คือโอกาสที่จะให้เนยณัฐมน อิงนิชายกรสองลิเบโรดาวรุ่งได้ขึ้นมาเล่นกับพี่เอสุภัทธาไพโรจน์โอ้โหสุพรีมมีลิฟต์3ตัวเลยครับท่านผู้ชมนะคะ ตัวหัวเสาอย่างพี่เพียวอัชราพรเนี่ยไม่อยู่ เราก็ได้มีโอกาสให้แคบหมูสุภาวดี ได้สอดแทรกขึ้นมาเล่น คิดว่าแฟนๆวอลเลย์บอลคงอยากเห็นดาวรุ่งที่จะขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยต่อไป ก็อยากจะให้ทุกคนมาเชียร์น้องๆเหล่านี้กันด้วยค่ะเน่พี่โจเห็นด้วยนะ แฟนๆ FC คิดว่าไงคะ พี่โจว่าการที่มีตัวลีกดังๆเนี่ยนะคะฮอตฮอตของเราเนี่ยออกไปโชว์ฝีไม้ลายมือในต่างประเทศเป็นการ up level ของวอลเลย์บอลสาวไทยอยู่แล้ว ซึ่งก็เด็กๆที่ออกไปก็ไปสร้างชื่อเสียงแบบมากๆเลยนะคะ แล้วก็กำลังฮอตกันด้วย ส่วนน้องๆดาวรุ่งที่อยู่เมืองไทยเนี่ยเป็นการยกระดับเลยพี่โจบอกเลย โชว์ฝีมือออกมาให้เต็มที่เลยนะคะ มีโอกาสแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าล้มยักษ์เนี่ยมีเจ็ดเซียนอยู่ ที่จะคอยสแกนเนี่ย ในแต่ละทีมนะ ก็จะมีแก๊งเจ็ดเซียน มีแก๊งรุ่นพี่อยู่นะคะ จะคอยสแกนดาวรุ่งอ่ะงานนี้เจอพี่ออสติดขอบสนามแน่ ฝากแฟนๆทุกคนนะคะสำหรับมาดามหลุยวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะ ก็ไปเชียร์ไปให้กำลังใจดาวรุ่งดวงใหม่ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันเยอะๆนะ ใครอยู่ใกล้กรุงเทพก็ไปได้เลยนะครับ เปิดฉากแล้วนะคะ บัตร100เดียวไม่ถึง 18 ปีฟรีนะครับ หรือติดตามดูออนไลน์ได้ทางช่อง 2ID นะคะ แล้วก็ฟรีทีวีนะคะ ช่องวัน 31 และ GMM 25 และหรือติดตามผลการแข่งขันได้ในช่อง JOE fit&fun และถ้าอยากขาวสวยบวยอึม <laughs> ขาวสวยหน้าใสเหมือนอย่างคุณหลุยนะคะของเรานะ เดี๋ยวจะไปโชว์เสิร์ฟลูกด้วย อลังการมากๆเลยสำหรับพิธีเปิดนะ มีคอนเสิร์ตอีกต่างหากดิไปดูกันอ่ะก็ใช้สบู่มาดามหลุยเน่ช้อปปิ้งในช่องพี่โจได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามทุก Super Thanks และทุกการกดสมัครสมาชิกช่องและทุกการช้อปปิ้ง ขอบคุณครับไทยแลนด์ก็มาดีครับ ครับ